วันนี้ได้เครื่องปั่นมาใหม่นะฮะ หลังจากเครื่องเก่าใช้ไม่ได้มา 4 เดือนแล้วเนาะพังไปแล้วนะฮะ ใช้มา 5 ปีเสียไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ เครื่องปั่นที่ได้ก็คือเครื่องปั่น Sharp EM Ice Power นะฮะกำลังไฟ 600 วัตต์นะฮะ ความจุเนี่ยเยอะนะฮะ เอกาว่าเยอะเนาะ เอกาชอบก็เลยซื้อมานะฮะ 1.5 ลิตรนั่นเองนะฮะ เรามาแกะกล่องกันเลย Sharp EM Ice Power นะฮะ แกะมันก็จะมีคู่มือ ไม่ใช่คู่มือนะฮะ จะเป็นหนังสือสูตรทำเครื่องปั่นเนาะ smoothie นะฮะ smoothie เนาะ อันนี้ก็จะเป็นโถปั่นใหญ่นะ ข้างในก็จะมีโถปั่นพริกแกง โถปั่นข้าวคั่ว โถปั่นพริกแห้งถั่วอะไรเงี้ยฮะ ถั่วธัญพืชอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ใบมีด6แฉกนะฮะ ปั่นได้เนียนละเอียดเนาะ เดี๋ยวจะมาดูว่าละเอียดจริงหรือเปล่านะฮะ อันนี้จะเป็นโถปั่นที่มีการหมุนแล้วให้เข้าล็อกเนาะ ต้องล็อกดีๆเนาะ อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าปั่นพวกเครื่องแกงพริกแกงจะไม่ละเอียด จะไม่ปลอดภัยเนาะ น้ำจิ้มอะไรเงี้ยฮะ เขาจะซึม ปั่นได้เฉพาะของแห้งเนาะ ซึ่งต่างจากเครื่องเก่าเนาะ เอกาหมุนให้แบบล็อกดีๆ เขาก็ปั่นแบบเครื่องน้ำจิ้มที่เป็นน้ำๆได้นะฮะ ไม่รั่วเนาะ อันนี้เขาจะรั่วนะฮะ แนะนำให้เอาโถปั่นใหญ่เลยเนาะ ถ้าจะปั่นพวกเป็นน้ำๆนะฮะ นี่ ก็จะแถมอันนี้มาด้วยเนาะ ไม้พายนะฮะ พายได้จริงๆนะฮะ อันนี้จะเป็นสูตรทำ smoothie นะฮะ หลายสูตรเนาะ วันนี้เอกาจะมาทำองุ่นนะฮะ น้ำองุ่นไร้เมล็ดปั่นเนาะ มีส่วนผสมแค่ 3 อย่างนั่นเองนะฮะ น้ำ ดูปุ่มนี้ก่อน ปุ่ม pulse นะฮะ ก็จะเป็นปุ่มกดย้ำเนาะ ย้ำแล้วแต่ความต้องการของนิ้วเราเลยนะฮะ แล้วก็จะมีเบอร์ปั่น 1 2 ความแรงนะฮะ ส่วนเต้าเสียบก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ปลั๊กเสียบดึงออกมาได้แบบสายรูดเนาะ ยาวประมาณ 3 ฟุตเนาะ เอกากะเอานะฮะ 3 ฟุตก็ 90 เซนติเมตรเนาะ นี่แล้วเวลาดึงกลับก็ดึงเข้าไปอย่างเงี้ยนะฮะ รูดเข้าไปก็จะถึงขีดแดงนั่นที่เขาพันเอาไว้นะฮะ ทีนี้เรามาใส่ให้ตรงล็อกแค่นั้นเองเนาะ นี่ ตรงล็อกก็จะเป็นสี่เหลี่ยมๆนี่ หมุนเข้าสี่เหลี่ยมแบบนี้ ด้านหลังสูตรการทำ smoothie ก็จะเป็นคู่มือนั่นเองเนาะ วันนี้เอกาแบบแต่งมาที่ทำงานเนาะ แบบรีวิวแบบบ้านๆมากเลยเนาะ ใส่องุ่นไร้เมล็ดลงไป ใส่น้ำแข็งลงไป น้ำแข็งหลอดเล็กนะฮะ น้ำตาลน้ำเชื่อมเอกาใช้หญ้าหวานนะฮะ ช่วงนี้เอกาจะไม่ค่อยกินน้ำตาลนะฮะ ใช้น้ำผึ้งกับหญ้าหวานเนาะ นี่ แกก็แต่งตัวชิวๆนะฮะ รีวิวบนถังน้ำแข็งเลยเพื่อนๆ แต่ไม่มีปลั๊กเสียบนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นที่ปลั๊กเสียบ นี่ปั่นเข้าไปนะฮะ เอกาก็ปั่นแบบไม่ได้ปั่นแบบนานมากเนาะ เอกาก็ว่าละเอียดแล้วแหละ จริงๆเขาสามารถปั่นได้ละเอียดกว่านี้เนาะ เอกาขี้เกียจเอกาหิวแล้วนะฮะ นี่ก็เทลงมาใส่แก้วได้3แก้วด้วยกันนะฮะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองชิม อร่อยดีนะฮะ เปรี้ยวๆหวานๆเนาะ นี่ ราคา 1,190 บาทนะฮะ การซื้อมาจาก ห้างห้างหนึ่งเนาะ มีผู้ช่วยนะฮะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แกเอการในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะฮะ ยังไงก็เอาไปตัดสินใจในการซื้อดูเนาะ วันนี้ไปแล้วฮะ บาย